จังหวัดสุโขทัยนะครับ
จ้าจ้า
ครับป้าวันเพ็ญนี่มีปัญหาสุขภาพคือเป็นอะไรครับ
โอ้โหเป็นหลายโรคมากเลยค่ะ
เป็นหลายโรค
เบาหวานไขมัน
ไขมัน
หัวใจตีบ
หัวใจตีบ
จ้า
ครับ
พอกินได้3 วันนี่ถ่ายออกมาเหม็น
โอ
เหม็น้มาก แล้วถ่าย
กินอะไรครับเนี่ยกินอะไรเนี่ยยังไม่เห็นขวดเลย
กิน
ไหนเอามาดูหน่อยสิ กินน้ำผลไม้สกัดเนี่ยนะ super4rac ตัวนี้นะครับ
จ้า จ้า กินแล้วถ่าย
กิน
ถ่ายทุกวันเลยถ่ายมากถ่ายมากด้วยพอถ่ายแล้วมันโล่ง
โอ้
โล่งสบาย สบายตัว โล่งทานแล้วโล่ง
เมื่อก่อนมีอาการยังไงความรู้สึกเราเมื่อก่อนที่
มันท้องอืด
ท้องอืดนะครับ
ท้องมันจะอืด
อืม
อืด
ครับ
พอกินเข้าไปตัวนี้แล้วถ่าย
อืม
ถ่ายแล้วโล่ง
ไหลโล่งดี
โล่งดี
ฮะตอนนี้รู้สึกเป็นไงร่างกายเราปลอดโปร่งโล่งดี
โล่งสบาย
อ๋อครับแล้วปวดข้อปวดเข่าไหม
เบา
เบาลงนะครับ
เบามันโล่ง
เบาตรงนี้
โล่ง
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจ
พอใจนะ
พอใจ
ครับครับ